สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Yoice วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ระบบนะครับในหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการดูสายงานในระบบ Recruit นะครับการดูสายงานในระบบ Recruit นะครับดูเฉพาะระบบ Recruit นะครับไม่เกี่ยวอะไรกับระบบคอมมิชชั่นนะครับที่เป็นระบบบริษัทคำนวณนะครับแผนคำนวณไม่ใช่นะครับอันนี้จะดูแบบตารางนะครับ เช่นผมนะครับสมมติผมมีทีมงาน 100 คน ผมก็จะเห็นใต้องค์กรของผมเนี่ย100 คนนะครับก็จะเริ่มจากคนที่ผมเนี่ยครับแนะนำตรงก่อน สมมติ 100 คน ผมมีทีมงานที่แนะนำตรงหรือลูกในสายงานหรือเจน1ของผมเนี่ยนะครับ5คนมันก็จะเห็น 5 คน ใน 5 คนนี้ สมมติคนนี้มีทีมงานอยู่อีก 5 คน ผมคลิกเข้าไปมันก็จะเจออีก 5 คน นะครับ แล้วอีก 5 คนแล้วคนนี้ชื่อคนนี้ก็จะมีอีก 5 คนผมคลิกเข้าไป มันก็จะมีชื่ออีก 5 คนอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเห็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นดูสายงานใต้องค์กรได้วิธี back ก็ back กับนี้นะครับ เราสามารถ export มานะครับ save ออกมาเป็น Excel PDF นะครับ ตรงนี้ได้ โอเคนะครับ นี่คือรายชื่อองค์กรของเรา เราก็จะเห็นชื่อเบอร์โทร ID Line อีเมล เว็บโปรโมทของเขา ชื่อเว็บอะไรเราก็จะเห็นด้วยนะครับ จังหวัดที่เขา อยู่จังหวัดอะไรเราก็จะเห็นด้วยนะครับ แล้ววันที่เขาสมัครหรือลงทะเบียนเข้ามาวันที่เท่าไหร่ นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูกราฟนะครับ การสมัครหรือ ผู้ลงทะเบียนเว็บโปรโมทของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ